แอปพลิเคชันอยู่ไหน วิธีการดาวน์โหลดและสมัครใช้งาน ท่านสามารถดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store โดยค้นหาคำว่า อยู่ไหน เริ่มต้นใช้งานแอปพลิเคชันอยู่ไหน ตามขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนแรก กรอกหมายเลขโทรศัพท์ โดยไม่ต้องใส่ศูนย์ตัวแรกของหมายเลขโทรศัพท์ รหัสยืนยันจะถูกส่งไปยังหมายเลขของผู้ใช้บริการ จากนั้นใส่รหัสยืนยัน OTP ผู้ใช้บริการจะสามารถค้นหาข้อมูลคนหาย คนนิรนาม และศพนิรนามได้ แต่หากต้องการแจ้งเรื่องคนหาย คนนิรนาม และศพนิรนาม ให้ดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ เลือกเมนู บัญชี จากนั้นเลือกลงทะเบียน กดปุ่ม เริ่มสแกน เพื่อสแกนบัตรประจำตัวประชาชน โดยแอปพลิเคชันจะอำนวยความสะดวกให้กับผู้ใช้บริการ ด้วยการดึงข้อมูลจากบัตรประจำตัวประชาชนเข้าสู่ระบบ จากนั้นกรอกรหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชน เพื่อตรวจสอบกับฐานข้อมูลทะเบียนกลาง ใช้ยืนยันตัวตน เลือกข้อมูลเพิ่มเติมที่จำเป็น และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน เมื่อกรอกข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้ผู้ใช้บริการตั้งค่าและยืนยันรหัสผ่าน จากนั้นตั้งค่าและยืนยันรหัสพิน กดปุ่มตกลงเพื่อเริ่มต้นใช้งานทันที เมื่อเข้าสู่หน้าจอหลักท่านสามารถใช้เมนูค้นหาแบบละเอียด เมนูแจ้งเรื่อง และเมนูติดตามได้ เมนูค้นหาแบบละเอียด สามารถเลือกประเภทการค้นหาและกรอกรายละเอียดการค้นหา เพื่อการค้นหาข้อมูลที่มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น เมนูแจ้งเรื่อง ผู้ใช้บริการสามารถแจ้งคนนิรนาม แจ้งคนหาย และแจ้งศพนิรนามได้ โดยมีขั้นตอนดังนี้ กดปุ่ม แจ้งคนหาย จากนั้นกดเลือกปุ่ม เพิ่มเรื่อง แอปพลิเคชันจะทำการตรวจสอบข้อมูลคนหายเบื้องต้นให้ก่อน โดยผู้ใช้บริการจะต้องกรอกข้อมูลหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน ชื่อและนามสกุลของคนหายให้ครบถ้วน จากนั้นกดปุ่ม ตรวจสอบข้อมูล หากไม่พบข้อมูล ให้กดปุ่ม เพิ่มเรื่อง จากนั้นให้ผู้ใช้บริการกรอกรหัสพิน หรือสแกนลายนิ้วมือ ระบบจะแสดงหน้าเพิ่มเรื่อง ให้ผู้ใช้บริการดำเนินการตามขั้นตอนดังนี้ กรอกข้อมูลเบื้องต้นคนหายให้ครบถ้วน เพิ่มรูปถ่ายหน้าตรงของคนหาย จากนั้นกรอกข้อมูลแจ้งความที่สถานีตำรวจให้ครบถ้วน ในกรณีผู้ใช้บริการยังไม่ได้แจ้งความ สามารถข้ามเมนูนี้ไปก่อนได้ เพิ่มรายละเอียด ลักษณะการแต่งกาย เครื่องประดับ และเอกสารยืนยันบุคคลของคนหาย จากนั้นเพิ่มรายละเอียดแผลเป็น ตำหนิ รอยสัก หรือลักษณะพิเศษต่างๆ ของคนหาย และระบุตำแหน่งคนหาย สามารถกำหนดรัศมีวงกว้างได้ถึง 50 กิโลเมตร เพื่อช่วยในการติดตามคนหาย โดยผู้ใช้บริการท่านอื่นที่อยู่ในรัศมี จะได้รับการแจ้งเตือนจากระบบเพื่อขอความช่วยเหลือในการแจ้งเบาะแสคนหาย จากนั้นให้กดเลือกยอมรับเงื่อนไข และกดเลือกยินยอมให้มีการเผยแพร่ข้อมูล หากต้องการให้เผยแพร่ข้อมูล และกดปุ่มแจ้งเรื่อง เพื่อยืนยันการแจ้งเรื่อง เมื่อแจ้งเรื่องสำเร็จแล้ว ข้อมูลคนหายที่แจ้งไว้จะปรากฏที่หน้าหลัก ในกรณีที่ต้องการแชร์ข้อมูลคนหายลงโซเชียลเน็ตเวิร์กให้เลือกเมนู แจ้งเรื่อง กดปุ่ม ดูรายละเอียดที่ต้องการแชร์ข้อมูล จากนั้นกดปุ่ม แชร์ข้อมูล และเลือกแอปพลิเคชันที่ต้องการแชร์ข้อมูล โดยผู้ใช้บริการสามารถเข้ามาติดตามสถานะการดำเนินงาน และการแจ้งเบาะแส หากต้องการดูข้อมูลการแจ้งเบาะแส ให้เลือกที่เมนูการแจ้งเบาะแส จากนั้นแอปพลิเคชันจะแสดงรายการผู้แจ้งเบาะแส ซึ่งสามารถเลือกดูรายละเอียดได้โดยการกดปุ่ม แสดงรายละเอียด ในกรณีที่ผู้ใช้บริการพบเบาะแสคนหาย คนนิรนาม และศพนิรนาม สามารถแจ้งเบาะแสได้ดังนี้ ให้เลือกภาพประกาศที่ต้องการแจ้งเบาะแส กดปุ่มต้องการแจ้งเบาะแส จากนั้นกรอกรายละเอียดรูปภาพ ตำแหน่ง จุดสังเกต และเบอร์ติดต่อสอบถาม แอปพลิเคชันจะแจ้งเตือนไปยังผู้ใช้บริการที่ลงประกาศ เพื่อแจ้งเบาะแสให้ผู้ใช้บริการที่ต้องการติดตามค้นหาคนหาย คนนิรนาม และศพนิรนามได้รับทราบ พาคนหาย คนนิรนาม และศพนิรนามกลับบ้าน ด้วยแอปพลิเคชันอยู่ไหน